September we met. I could tell by your smile.
จ่ายตังจ่ายตังค่าชูชีพด้วยเหรอ
อย่าว่า
อันนี้จ่ายค่าชูชีพด้วยใช่ไหมครับ
นี่มารับตรงนี้
นะฮะ
เฮ้ยแปดไม่ใช่
ครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
สไครหน่อยนะครับอ่า Num Snow ฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้กูนั่งกันสอง
อ๋อนู่น
มาไกลมาก
เป็นไงบ้างครับทุกคน ตื่นเฮ้เฮ้บัดดี้เขียนนั่งเลย ถ่ายขอดิ
ไกลกูถนัดฟังของใครให้ไม่ใช่
ขอเฮ้ย คนขับรถนี่อยู่สองคันคนคนละ
Tables have turned. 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 I used to be chill. Now I can't catch my breath. When you say my name, I feel tight.
เฮ้ยได้อยู่ฮะมีเพลงเลยว่ะโอ้กินจังหน่อยไหม โจ้ยเป็นแค่เดียวกูดิ
In the coldest of nights, yeah.
มาใช่ทำไมเขาอยู่ลงน้ำ
But my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side.
เดี๋ยวครับทีมนะทีมนะตอนนี้ครับ
Howling at you. Tables have turned. Tables have turned. Tables have
ตายของขนาด
อ๋อสิงห์บุรีอ่ะไม่ใช่เพชรบุรีถูกแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ร่วมทางนะครับ อ๋อเรือจะชนแล้วนะครับ
Now one now. Feelings all turned upside down. I guess I'm the needy one, needy. Now the tables have turned.
ก็ตอนนี้นะครับ
เย็นไหมครับ
โอ้โหน้ำเย็นเหมือนลอยมาจากทิเบต
เดี๋ยวดูคุณนุ่นกันนะ
ลงมาที่ยางซีเกียง
I'm on the other side. You're like a full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have